สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มามากินตำบักหุ่งบ้านแม่วิกเนาะ ตำแซ่บแซ่บมากินนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ก็มีไส้ย่างนำเด้อจ้า กับปลาดุกย่างจ้า มื้อนี้ก็สิลองน้ำปลาแดกแม่อิพิมเนาะ เขาว่าแซ่บหลาย ก็สิเป็นตาแซ่บคือเขาว่าบ่เนาะ
อ้าวงั้นจับหัว เราไปใส่เสียงเอา ไปพากเอา
ไปลงจักหน่อย
ไปลงจากมอง อบิเกลมีสองคือกันเด้อ ศรีสะเกษอินเตอร์แม่บ้านไทยในออสซี่
เอา เอาคือบ่ฮู้
กับ
ส่งมาแม่
ยังบ่ทันได้ลงคลิป
ไปกดติดตาม ไปกดติดตามให้ก่อนเลยไม่ต้องลงก็ได้
ดันกันไปดันกันมาเห็นปะ
เอาจังสั่นแหละเนาะ
ปลาแดกแม่อีพิม ได้ละเปิด
คนไก่ยังมาขายปลาแดกด้วยอ่ะ
อืมมันหวาน
หวานป่ะแม่
อืม กว่านะคะ ใส่ไปเลยค่ะตัว ใส่หลายแสบหลาย อันผงมหาสัจจัน จั่วปัวอะไรแบบนี้ หรืออย่างเดี๋ยวมันใส่ น้ำปลาก็ท่านใส่เป็นอย่างดอกเพราะว่าเขา ต่อไปจะเป็นการใส่เครื่อง เครื่องทำก็สิมี หมูยอบักหอย ใส่ลงไป
มันก็เห็นมันเห็นโดเรมอนเลยบ่เป็นหยังดอก
เป็นโรเลมอน
ถ้าเขาตัดก็ตัดไปเถอะ
หน้าด้านจังเลยนะโดเรมอนนะ อันนี้กับน้องใหม่กับฝรั่งที่เอ่ยแล้วเนาะสู สมสมคำล่ำลือปลาร้าเขาเนาะ
ดับบีบีวะ
โอ้แซ่บแม่
เดี๋ยวล้างอีกรอบก่อนจริงๆล้างไปแล้วนะคะ แต่ว่า เพื่อความ
โอ้ดีละ
งอกเราใส่อย่างนี้เลยนะคะงอก ใส่เลย
เอาป้ายยาวยาว
We not go anywhere baby. We go home to have a swimming.
ผักส้มเราไปกินเครื่องเคียงเอานะคะเพราะว่า someone like someone ไม่ like
จ้า
อุ้ยพาดแสบอีหลีเรียบร้อย
เห็นแค่สีก็รู้ ว่าอลังการ
อัน นึกว่าจะเผ็ดมาก จวด จวดตำส้มตำเลยบ่มีน้ำวะ ไม่มีคนคด ไม่มีญาติพี่น้อง
Yeah.
อื
Leave it, leave it.
ม
Go sit down, Percy and
เสร็จแล้วจ้า มากินนำกันเด้อจ้า มีแต่แนวแซ่บแซ่บจ้า สรุปว่าน้ำปลาแดกแม่อิพิมก็แซ่บอยู่จ้า อย่าลืมซื้อมาลองชิมเบิ่งเด้อจ้า